เรามาลอง test เจ้าตัว SCAR-L กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ยัดใส่แม็กนะครับผมขออนุญาตใส่แม็กนั้นเพื่อน โอเคใส่แม็กไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่แม็กไปแล้วก็จะขึ้นลำอย่างนี้ได้นะ โอเคเดี๋ยวลองยิงขวดให้ดูนะครับผมขออนุญาตยิงไปที่ semi ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองไปที่ auto นะครับผม แม็กมันไม่ค่อยอยู่นะเดี๋ยวผมต้องไปโมนิดหนึ่งโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวลองระบบการทำงานของมันนะครับผม ไปที่ safe ก่อนนะ นี่ครับผม semi auto ครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมเก็บเสียงก็แบบว่ายิงจนสถานเก็บเสียงจะหลุดอ่ะผมโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ เจ้าตัว SCAR นะผม SCAR-L ตัวนี้นะผมนี่นะผม นี่นะเอาไว้ดึงโบนะผม ดึงโบเล่นอย่างนี้นะครับผมถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมนะผม add ไลน์ที่ 3gsim42 นะครับผมหรือว่าไลน์แอดของร้านนะครับผม add เมียเลยนะ @205owlpy สำหรับวันนี้ผมและเจ้าตัว SCAR-L ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับนี้ขอบคุณมากครับไปแล้วนะ
God forgive me, I've been sinning again. I've abandoned my friends. When they call my phone, I press decline again. Doctor says don't be alone, well I am. He says you're sick, well I am.
I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am.
You say I'm dead on the inside, I'm feeling dead on the out. I don't need any insight, so please, baby, shut your mouth. I've been dancing with the thought of losing it.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN นะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กับเจ้าตัว SCAR-L นะครับผม ก็ อันนี้เป็นปืนแต่งครับเป็น งานลูกค้าครับผมบีบงานมานะครับผมลูกค้าบอกว่าพี่ผมมีงบอยู่เท่านี้ แต่อยากได้ปืนทรงอ้วนๆ แล้วก็ ผมไม่ต้องเอาแบบว่ายิงได้ก็ได้แต่ผมเอาแค่โครงปืนผมเวลาผมกลับบ้านมันเหนื่อยๆลูกค้าบอกนะครับผม จะเอาไปดึงโบเล่น ลูกค้าบอกว่า อยากเอาปืนมาดึงนอนดึงโบเล่นก็พอแบบนี้ แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนี่ครับผมลูกค้าบีบงบมาเท่านี้ ผมก็ต้องจัดให้ได้แบบนี้นะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าตัว SCAR-L นะครับผมเป็นปืนไฟฟ้านะครับผม ดูยังไงว่าเป็น SCAR-L กับ SCAR H นะครับผม SCAR ดูง่ายๆนะผม SCAR-L ก็คือ M4 นั่นเอง ส่วน SCAR H เนี่ยมันจะเป็น body ใหญ่ๆนะครับผมมันจะไม่สามารถใส่แม็กของ M4 ได้นะครับผมดูง่ายๆเลยนะครับผมครับผมให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมตัวนี้ก็ นะครับผมอย่างที่บอกว่ามีงบมาน้อยนะครับผม เราก็จะใช้ของที่มันเป็น Airsoft จริงๆ ไม่ได้นะครับผมก็เลยจะต้องใช้ซูมหลังของ dummy นะครับผม56แบบ dummy นะครับผม PQ นะครับผมถึงจะเป็น dummy ก็จริงแต่เห็นไหมเพื่อนๆ เปิดไฟฉายได้เลเซอร์ติดนะครับผมติดทั้งสองเลยไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวคอยเลเซอร์เขียว นี่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์เขียวเลเซอร์แดง นะครับผมถึงจะเป็น dummy ก็มีไฟฉายนะครับผมปลอกเก็บเสียงครับ 6 นิ้วนะครับผมมากับเจ้าตัว Silencer นะครับผม 6 นิ้วนะครับผม grip มือครับผมทรงสามเหลี่ยมแบบ PUBG นะครับผมลูกค้าแบบว่าชอบ PUBG ก็เลย ใช้ grip มือทรงนี้นะครับผมตัวของ SCAR H เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนั่นก็คือนะครับผมใส่แบตตรงแกนพันท้าย นี่ครับผม SCAR-L นะไม่ใช่ SCAR H พูดผิดใส่ แบตตรงแกนพันท้ายนะครับผมเป็นแบบปลั๊กดินมาแล้วด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นงานมือสองนะแล้วก็สามารถพับท้ายได้นะครับผมนี่พับพันท้ายได้นะครับผมแล้วก็ยังจะสามารถนะครับผมยืดหดพันท้ายได้นะครับผมด้วยการกดตรงนี้นะ นี่มาดูกล้องมาดูนะครับผม นี่นะมันสามารถยืดหดพันท้ายได้นะครับผมสำหรับใช้ไหล่สั้นไหล่กว้างนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวให้กล้องนะครับผมเดินวนดูนะครับผมรอบๆเจ้าตัว SCAR H นะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมมา นี่นะครับผมโอ้โหหล่อๆเลยนะเพื่อนๆ นี่นะโอ้โหเอามาลองซูมเข้าไปในนี้ครับผมกล้องลองซูมเข้าไปใน scope นะครับผมถึง จะเป็น dummy ก็จริงเพื่อนๆแต่มันสามารถซูมได้นะครับผมตรงนี้ซูมหลังก็ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้นะครับผมเห็นไหมเอ่ย ตัวของ Red Dot ก็สามารถใช้ได้นะครับผมนี่เปิดเข้าเปิดออกได้นะครับผมเพื่อนๆปรับโหมดมันมี2ฝั่งนะครับผมสำหรับ SCAR เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมถ้า S เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก semi กล้องห้ามดูใกล้ๆนะครับผมตรงคำว่า S เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก semi นะครับผมย่อมาจาก safe นะครับผม1นัดก็คือยิงออกไปทีละ1นัด A ก็คือ auto นะครับผมยิงออกไปออกทีเดียวนะครับผม auto โอเคก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะลองหยิบขึ้นมานะผมขออนุญาตหยิบขึ้นมานะครับผมนี่สำหรับเจ้าตัว SCAR H SCAR L นะครับผม นี่นะเพื่อนๆดึงโบนะเพื่อนดู เสียงดึงโบ เสียงดังมากนะเพื่อนนี่ดูเห็นปะสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อแล้วนะครับผมสำหรับโมเดล M4 เนี่ยก็เล่นเจ้าตัว SCAR ได้นะผม ทรงปืนอ้วนๆเลยนะครับผมนี่อีกฝั่งหนึ่งนั้นเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม ครับผมนี่ดูนะผม โอ้โห ยังหล่อเพื่อนๆใครเห็นก็ใจละลายนะครับผมไปเล่นที่สนามก็ละลายเหมือนกันนะครับผมโอ้โหยังหล่อเดี๋ยวผมจะใส่แบตให้ดูนะเพื่อนโอเค วิธีการใส่แบตอย่างที่ผมบอกครับผมกดตรงนี้นะข้างหลังแล้วก็ยกขึ้นมาครับผม นี่แบตตัวนี้นะผมใส่ปลั๊กดีเรียบร้อยแล้วครับผมให้กำลังไฟที่ smooth นะครับผม ต่อ ตัวของมอเตอร์แล้วก็ชุดไฟด้วยนะครับผม smooth แน่นอนครับผมถ้าเป็นปลั๊กดินนะ แล้วก็มี phase ด้วยนี่ก็คือแบบว่า สุดๆแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะใส่ขออนุญาตจัดใส่ไฟให้ดีนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วลองยิงให้ดูครับผมปรับไปที่ semi ก่อนนะครับผมจากอยู่ auto ใช่ไหม เสียงเพื่อนๆ ไปดูที่ auto ครับผม ยิงมันสะใจนะเพื่อนดู ยิงทีละนัดครับผมขออนุญาตไปที่ semi หมด semi นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีงบน้อยนะครับผมและอยากจะได้ปืน BBGUN ราคามือสองนะครับผมราคาเบาๆเล่นสักกระนะครับผมก็สามารถนะครับผม add ไลน์มาที่ 3gsim42 นะครับหรือไลน์แอดของร้านแอดเมด้วยนะ @205owlpy ครับที่ร้านก็ยังมีปืนไฟฟ้าปืนอัดลมปืนอัดแก๊ส sniper ปืนพกปืนหาอะไรก็ช่างที่เพื่อนๆหา blank gun เราก็จำหน่ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นี่ครับผมถ้าเพื่อนสนใจปืนหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่งคุมงบโดยผมเองนะครับผมก็อย่าลืม add ไลน์มาคุยกันนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่าคุยกันก่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วนะเพื่อนนี่ปืน BBGUN มือสองราคาถูกครับผม